FC วันนี้มาทำอะไรลูก
มาเก็บเงาะ
เก็บเงาะเอาให้ FC ดูนะเลยเข้ามาใกล้ๆครับ นู่นบนต้น
แกะมาดูดิ
ชิมก่อนชิมก่อน
แกะมาเบิ่งหน่อยมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แกะดูข้างใน โอ้โห ลูกใหญ่ โอ้โห
ว้าว เอาดูข้างบนครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัดลง เยอะ ไม่ได้ดูแล เอาออกมานี่ตากล้องออกมานี่ จะขึ้นตัดแล้วมันจะทับหัว จะตัดเอาเลยรกมาก
ตัดกิ่ง
ดูครับดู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 
โอ้โหเต็มเลย
น่ะ
แดง
เต็มต้นเลย ตัดทิ้งเลย โอ้โห โอ้ร่วงหมด นะนี่นะ
เต็มเลย
เก็บได้ไหม
โอ้โหเพียบ
นู่นๆถ่ายใกล้ๆลงไป
เก็บได้
ของจริงของจริง
มาเก็บลูก
แต่เก็บเก็บ
เก็บเลยลูก เก็บใส่ถุง เอาถุงมาใส่
นี่อ๋อสุดยอดเลย อันนี้เงาะบ่าวบึงกาฬเด้อครับเด้อ
ปลูกเอง ปลูกเอง
ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะ อันนี้เงาะบ่าวบึงกาฬปาดโถ
สดๆจากต้นปุ่นนะ
เอาลูกเก็บใส่ถุงเอาถุงไปใกล้ๆครับ
ใส่ถุงลูกปาดปุ่นแดงครึ่งเลย
แม่หนูได้ยินว่า
นี่
ป้าขวัญมาแน่เลย
นู่นกิ่งนึง
เอาชิม บนต้นไม้
อ่ะชิมให้ FC ดู
นี่เฮ้ยมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกนี้ไม่ใช่ ลูกนี้ไม่แดงเท่าไหร่อ่ะชิม
แต่ว่าหวานเด้อครับเด้ออันนี้เงาะบ่าวบึงกาฬไม่ใช่เงาะโรงเรียน <laughs> โอ้ยเจ๋ว
<laughs>
น่าอร่อยนะครับเนาะอื้อหือขนาดไม่แรงนะเนี่ยเนาะไปเก็บไปดูไปสุดยอดเลย
ลุงศักดิ์จะมาช่วยอยู่
มาแล้ว
นี่เห็นไหมเอาถุงมาลูกเอาถุงมาใกล้
มาก็
มันขายได้นี่น่ะ
ได้ลูก
ๆกินไม่หมดก็เอาไปขาย
กินไม่หมดหรอก
มา
เก็บนะนะอย่าใกล้ๆนะนะเก็บเลย
เอาพนักงานเก็บช่วยกันครับผมมาเพิ่มแล้ว โอ้ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน โอ้ยสุดยอด ลูกใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
โอ้ ลูกเบลอเลยป๋าดโถ อันนี้เงาะบ่าวบึงกาฬเด้อไม่ใช่เงาะโรงเรียนเฮีย โอ้โหนู่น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  ป๋าดโถอยู่ข้างบนนะครับเด้อ ใช่หมดเลยนู่นนู่นนู่นใช่หมดเลยนู่นนู่น แดงๆนะครับ อันนี้มันหัก นู่นเหรอ คนนี้ยังไม่เอาลงด้วยเนี่ย ก็ฝั่งนู้นนู่น สุดยอดสุดยอด ด้านหลังครับผมด้านหลังด้านหลังนี่ โอ้ เต็มต้นเลย
มันจะอยู่กับ
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะผมธรรมชาติเลย ของธรรมชาติเลย เอาโอเคครับเดี๋ยวขอตัวเก็บเงาะก่อน เพราะว่าพี่น้องมาเอาไปหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่แน่นอนเฝ้านี่ดูทาง พี่น้องข้ามห้วยมาเลย ทางออดหลอดออดหลอดเลยครับเนี่ย มาเก็บเอาเลยเนี่ย แจกแบ่งกันกิน หมดเลยต้นนี้